สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบรรณาการนะครับเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ ตลาดบิตคอยน์นะครับแกว่งแรงกว่าตลาดทองคำจริงหรือไม่นะครับ กูรูนะผู้เชี่ยวชาญเนี่ยจึงมองว่าทองคำ ทำหน้าที่เก็บรักษาความมั่งคั่งนะครับที่เราเรียกว่า storage wealth เนี่ยได้ดีกว่า บิตคอยน์นะครับ ซึ่งหลายครั้งเนี่ยก็เป็นที่ถกเถียงกันนะครับนะถึงเรื่องของ safe haven หลุมหลบภัยนะระหว่างทองคำกับบิตคอยน์นะซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่นะเป็น เทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับเป็นลักษณะ แล้วก็ decentralization นะครับซึ่งไม่สามารถนะที่จะพิมพ์ออกมา ในปริมาณมากมายเหมือนกับ fiat currency หรือเงินกระดาษ แต่นักลงทุนก็มองแตกต่างกันไปนะบางคนก็มองว่าทองคำเนี่ยมันเอาละนะมันหมดยุค ยุคนี้ต้องเป็นยุคของ Bitcoin นะครับคริปโตเคอเรนซีนะซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ แต่บางคนก็ยังเชื่อมั่นนะว่าทองคำเนี่ยนะยังเป็น safe haven เป็นหลุมหลบภัยตัวจริงนะฮะวันนี้ผมจึงมาชวนคุยเพื่อเอาตัวเลขมาดูว่าทำไมกูรูจึงมองว่าทองคำเนี่ยทำหน้าที่เก็บรักษาความมั่งคั่งได้ดีกว่า Bitcoin นะครับ เราดูกราฟนะครับราคาทองคำตัวนี้นะครับเป็นราคาทองคำ1ปีนะครับราคาทองคำขึ้นสูงสุดที่ประมาณ 2,075 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับแล้วก็ต่ำสุดที่ประมาณ 1,500 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับถ้าเรามาหาอัตราส่วนกันเนี่ย โดยเอา 2,075 ดอลลาร์ต่อออนซ์ตั้งหารด้วย 1,500 ดอลลาร์ต่อออนซ์จะได้ 1.4 เท่านะครับ อันนี้คือระยะเวลา 1 ปีนะครับนะราคาทองคำมีการเปลี่ยนแปลงจากต่ำสุดไปถึงสูงสุด 1.4 เท่านะครับ คราวนี้เราลองมาดูระยะเวลาที่ยาวนานขึ้นนะครับดูว่าการแกว่งตัวของมันนะครับจะมีการแกว่งตัวมากน้อยเพียงไร คราวนี้เราจะไปดูที่ระยะเวลายาวนานขึ้น คือ 5 ปีนะครับ 5 ปีนี้ก็ถือว่าระยะกลางถึงยาวนะครับ ราคาทองคำในระยะ 5 ปีเนี่ยนะสูงสุดก็คือที่ 2,075 ดอลลาร์ต่อออนซ์ นะครับต่ำสุดในช่วง 5 ปีเนี่ยอยู่ที่ราว 1,100 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ เรา 2,075 ตั้งหารด้วย 1,100 ครับจะได้ประมาณ 1.9 เท่า นะครับเพราะฉะนั้นราคาทองคำเนี่ยแกว่ง ในช่วง 5 ปีนะครับ จากต่ำสุดไปสูงสุดเนี่ยเปลี่ยนแปลง 1.9 เท่าแค่นั้นเองนะครับ 1 ปี 1.4 เท่า 5 ปี 1.9 เท่า คราวนี้เราลองมาขยายระยะเวลายาวขึ้นเป็น 10 ปีนะครับว่าในช่วง 10 ปีเนี่ยทองคำจะมีการแกว่งนะจากต่ำสุดไปสูงสุดเนี่ยเท่าไหร่ นะเราก็ไปดูกราฟนะครับของระยะ 10 ปีก็พบว่าสูงสุดที่ 2,075 ดอลลาร์ต่อออนซ์ และราคาต่ำสุดในช่วง 10 ปีนะครับอยู่ที่ราว 1,050 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ เมื่อเอา 2,075 ตั้งหารด้วย 1,050 จะได้ราวๆ 2 เท่านะครับ แปลว่า 10 ปี ราคาทองคำจากต่ำสุดไปสูงสุด แตกต่างกัน 2 เท่าแค่นี้นะครับ 1 ปีแตกต่างกัน 1.4 เท่า 5 ปีแตกต่าง 1.9 เท่า 10 ปีแตกต่าง 2 เท่านะครับ เราก็มาดูระยะเวลายาวนานที่ มากขึ้นนะครับ เพราะทองคำนี่เรามีข้อมูลเยอะนะครับ คราวนี้เราก็ขยายระยะเวลาไปเป็น 15 ปีเลยนะครับ เอาที่ดูยาวๆนะดูว่าทำไมกูรูถึงมองว่าทองคำเนี่ยจะเก็บรักษาความมั่งคั่งได้ดีกว่าบิตคอยน์ ถ้าเราไปดูระยะเวลา 15 ปี ราคาทองคำสูงสุดที่ 2,075 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ต่ำสุดในรอบ 15 ปีอยู่ที่ประมาณ 550 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ เอา 2,075 ตั้งหารด้วย 550 จะได้ประมาณ 3.8 เท่าครับ นะเพราะฉะนั้นราคาทองคำต่ำสุดนะไปสูงสุดในระยะเวลา 15 ปีประมาณ 3.8 เท่า นะครับ เรามีข้อมูลที่ยาวนานกว่า 15 ปีนะครับนะขยายเป็นยาวมากกว่านี้อีก 20 ปีเลย ดูความสามารถมันนะครับในการ solid wealth นะครับความเชื่อมั่นนะของผู้คนเสถียรภาพมันเป็นอย่างไรบ้าง เราก็ไปค้นข้อมูล 20 ปีจากกราฟนะครับ ก็พบว่านะที่ 20 ปีเนี่ยราคาทองคำสูงสุดนะที่ 2,075 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ราคาทองคำต่ำสุดที่ 250 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ เมื่อ 2,075 ตั้งหารด้วย 250 เราจะได้ราวๆ 8.3 เท่า เพราะนั้นโดยสรุปนะครับ ราคาทองคำนะครับนะจากสูงสุดเทียบกับต่ำสุดใน 1 ปี 1.4 เท่า 5 ปี 1.9 เท่า 10 ปี 2 เท่า 15 ปี 3.8 เท่า 20 ปี 8.3 เท่าเลยนะครับ เราดูลักษณะการแกว่งตัวมันไม่สูงมากนะครับ ไม่เป็นเลข 2 หลัก นะตั้งแต่ 1.4 เท่าถึง 8.3 เท่านะครับ ก็เป็นตัวเลขเพียงแค่หลักเดียว คราวนี้เราจะมาดูข้อมูลทางฝั่ง Bitcoin นะครับ แต่เนื่องจากข้อมูล Bitcoin เรามีไม่ถึง 10 ปีนะครับ เรามีเพียงระยะสั้นๆนะฮะ เอามาดูที่ 1 ปีก่อนนะครับนะราคา Bitcoin นะครับ1เหรียญ นะครับของ 1 ปีเนี่ยนะที่ผ่านมานะครับ มันขึ้นสูงสุดไปถึงประมาณ1 Bitcoin อยู่ที่ 1,243,000 บาท และราคาต่ำสุดนะครับในช่วง 1 ปีอยู่ที่ประมาณ 164,000 บาท เรา 1,243,000 ตั้งนะครับ หารด้วย 164,000 เราจะได้ 7.6 เท่านะครับ ภายใน 1 ปีนะครับ Bitcoin นะครับมีการเปลี่ยนแปลงราคาจากต่ำสุดไปสูงสุด 7.6 เท่านะครับ มากกว่าทองคำ1ปี เพียงแค่ทองคำเพียงแค่ 1.4 เท่านะครับ Bitcoin เนี่ยแกว่งตัวใหญ่กว่า 1 ปีนะครับ ราคาต่ำสุดไปสูงสุด 7.6 เท่านะครับ คราวนี้เราลองมาขยายระยะเวลาดูนะครับว่า Bitcoin 5 ปีเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็พบว่านะครับราคา Bitcoin ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมานะครับ ที่ทำสูงสุดก็คือ1 Bitcoin อยู่ที่ 1,243,000 บาท และราคา Bitcoin 1 Bitcoin นะครับต่ำสุดในรอบ 5 ปีอยู่ที่ราวๆ 13,900 บาทครับ เรา 1,243,000 ตั้งนะครับหารด้วย 13,900 ปรากฏว่าเราได้ 89 เท่าครับ 5 ปีของ Bitcoin เนี่ยจากต่ำสุดไปสูงสุดนะครับ 89 เท่าครับ ถ้าไปดู 5 ปีของทองคำ 1.9 เท่าเองนะครับ เราเห็นการแกว่งตัวของ Bitcoin ไหมครับ ว่ามันแกว่งใหญ่ขนาดไหน นะครับ 1 ปี Bitcoin นะครับแกว่งจากราคาต่ำสุดไปสูงสุด 7.6 เท่า 5 ปีแกว่งจากต่ำสุดไปสูงสุด 89 เท่านะครับ แล้วไปดู Bitcoin 1 เดือนที่ผ่านมาสิครับนะราคาสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 1,243,000 บาทต่อ1 Bitcoin ราคาต่ำสุดในรอบ 1 เดือนอยู่ที่ 566,000 บาทต่อ1 Bitcoin นะครับ เราหารกันนะครับแค่เดือนเดียวครับ นะราคา Bitcoin จากต่ำสุดไปสูงสุด 21.9 เท่าครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมกูรูเนี่ยนะครับผู้เชี่ยวชาญอย่างคุณเรดาริโอเนี่ยจึงมองว่าทองคำทำหน้าที่ storage wealth หรือเก็บรักษาความมั่งคั่งได้ดีกว่า Bitcoin เพราะการแกว่งตัวนะครับหรือว่า volatility ของมันที่สูง ถ้ามองแบบนี้เนี่ยผมจะพูดได้ว่า Bitcoin เหมาะสำหรับการเก็งกำไรในระยะสั้นมากกว่า เพราะภายใน 1 เดือนนะครับถ้าท่านลงทุนเนี่ยท่านได้กำไร 21.9 เท่านะครับ นะแล้วลงทุนภายใน 5 ปีนี้ท่านกำไร 89 เท่านะครับ คือผลตอบแทนของมันเนี่ยดีกว่าทองคำนะทองคำนี้ 20 ปีนะครับนะราคาต่ำสุดไปสูงสุดแค่ 8.3 เท่าฮะแต่ Bitcoin 5 ปีนี้ราคามัน นะสูงขึ้นไปถึง 89 เท่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าดูแบบนี้แล้วเนี่ยเรื่องของการ storage wealth เก็บรักษาความมั่งคั่งต้องบอกว่า นะการแกว่งตัวที่ต่ำทองคำดีกว่า แต่ถ้าเก็งกำไร Bitcoin ดีกว่านะครับ จึงเล่าสู่กันฟังให้เห็นตัวเลขนะครับ ชัดเจนนะครับ ใครชอบนะครับฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ สนใจก็สามารถนะครับสมัครกดติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek นะครับ 5.0 5.1 นะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตามและสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอมานะครับ อย่างที่บอกนะการลงทุนนะครับเราจะต้องศึกษาใน เชิงของตัวเลขนะผลตอบแทนด้วย แล้วก็ฟังจากบรรดากูรูผู้เชี่ยวชาญต่างๆทำไมเขาถึงมองว่าอะไรนะเหมาะในการ preserve wealth นะครับ storage wealth มากกว่ากัน เนื่องจากว่า Bitcoin มี volatility หรือการแกว่งตัวที่สูงมากนะครับ มันค่อนข้างจะเสี่ยง พูดง่ายใครเก็บนานๆเนี่ยอาจจะวูบลงก็ได้นะ มันเหมาะกับการเก็งกำไรมากกว่านะที่จะเป็น safe haven หรือไม่นะครับ อนาคตจะเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับ ก็ขอให้ฟังพินิจพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับ แล้วตัดสินใจในการลงทุนด้วยตัวท่านเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ